ถ้าไม่ใช้แปรงซอกฟันมีโอกาสฟันผุจริงไหม คำตอบคือมีโอกาสฟันผุค่ะ เพราะว่าแปรงจัดฟันของเราไม่สามารถแปรงถึงใต้เหล็กใต้ลวดได้แก ลองสังเกตดูนะ ถ้าคนไหนไม่ใช้แปรงซอกฟันน่ะ ใต้เหล็กน่ะจะเป็นเหลืองๆอ่ะ แล้วก็ดูตลกมากเลยแก และแปรงซอกฟันจำเป็นมากสำหรับคนจัดฟัน เพราะมันจะมีช่วงที่ฟันห่างอะไรอย่างเงี้ย แปรงฟันอะแปรงไม่ถึงอยู่แล้ว เราจำเป็นต้องใช้แปรงซอกฟันเพื่อไม่ให้หินปูนเกิด แต่ปัญหาคือแปรงจัดฟันแม่เจ้า 5 ชิ้นน่ะ 100 อัพแล้วแก ใช้แป๊บเดียวหักแป๊บเดียวพัง ดีนะที่ตันมาเจอแปรงซอกฟันตะกร้าเนี้ย 20 ชิ้นน่ะไม่ถึง 100 แก แล้วออกแบบเป็นรูปโค้งๆด้วยนะ ตันชอบมาก เพราะสามารถแปรงได้ทุกซอกทุกมุม ใต้เหล็กยังแปรงได้ เขามี 5 ไซส์ให้เลือกนะ ตาเลือกไซส์เล็กสุด เพราะว่าสามารถเข้าได้ทุกซอกทุกมุม ซึ่งต่างจากแปรงซอกฟันแบบตรง แบบตรงน่ะไม่สามารถขัดตรงฟันกรามได้ ตาแนะนำให้ใส่ยาสีฟันเข้าไปด้วย เพราะยาสีฟันจะช่วยป้องกันฟันผุและลดกลิ่นปากได้ดีมากๆเลย ตอนเนี้ยเขาจัดโปรอยู่นะ จัดโปรอะไรไม่รู้ตกชิ้นละ 4 บาท กลัวโปรโมชั่นเขาหมดรีบกดเลย เดี๋ยวไม่ได้ราคานี้